สวัสดีครับเพื่อนๆ จากที่ผมได้สัญญาไว้ว่าจะจัดทำวิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม Illustrator ตั้งแต่ขั้นเบื้องต้นไปจนถึงขั้นเทพ แบบเข้าใจกันง่ายๆ และสามารถนำไปใช้งานได้จริงๆ ก่อนที่จะเริ่มต้นทำงานกับโปรแกรม Illustrator เพื่อนๆจะต้องทราบก่อนนะครับว่าคอมพิวเตอร์ประมวลผลภาพอย่างไร ภาพที่เก็บในคอมพิวเตอร์นั้นมีวิธีประมวลผลด้วยกัน2แบบ แตกต่างกันไปตามแต่ละโปรแกรมดังนี้นะครับ 1. การเก็บภาพประมวลผลแบบเวกเตอร์ เป็นการประมวลผลภาพแบบใช้ลายเส้น ซึ่งอาศัยการคำนวณทางคณิตศาสตร์ โดยมีสีและตำแหน่งของสีที่แน่นอน ฉะนั้นไม่ว่าเราจะมีการเคลื่อนย้ายหรือย่อหรือขยายภาพ ภาพจะไม่เสียรูปทรง ในเชิงเลขาคณิต เหมาะสำหรับภาพที่เราต้องการวาดบนคอมพิวเตอร์ ที่เน้นลายเส้น ตัวอย่างเช่น รูปการ์ตูน โลโก้ หรือข้อความที่เราต้องการให้ดูคมชัด โปรแกรมที่ประมวลผลภาพแบบเวกเตอร์ ก็ได้แก่โปรแกรม Illustrator CorelDRAW เป็นต้นครับ 2. การเก็บและประมวลผลภาพแบบ Bitmap เป็นการประมวลผลแบบอาศัยการอ่านค่าสีในแต่ละพิกเซล มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Raster Image จะเก็บข้อมูลเป็นค่า 0 และ 1 แต่ละพิกเซล จะมีการเก็บค่าสีเจาะจงในแต่ละตำแหน่ง ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในการตกแต่งภาพถ่าย การใส่เทคนิคพิเศษ และการรีทัชภาพที่มีอยู่แล้ว โปรแกรมที่มีการประมวลผลแบบ Bitmap ได้แก่ Photoshop และ Photopaint เป็นต้น โปรแกรม Illustrator ที่ใช้ในการวาดภาพที่มีลักษณะเป็นลายเส้นหรือเวกเตอร์ และยังสามารถ รวบรวมภาพกราฟิกทั้งแบบเวกเตอร์และบิตแมป เข้าด้วยกัน ให้เป็นงานกราฟิกที่มีทั้งภาพและเส้นที่คมชัด และมีเอฟเฟกต์สีสันสวยงาม เพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้จักกับหน้าตาและส่วนประกอบของโปรแกรม เพื่อให้เพื่อนๆสามารถควบคุม หรือเลือกใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้อง จากนั้นเพื่อนๆจะได้ทราบถึงวิธีสร้างงาน ใหม่แบบต่างๆ วิธีเปิดงานที่สร้างไว้แล้ว จากที่เราเซฟเก็บไว้ ออกมาเพื่อทำการแก้ไข หรือทำต่อให้เสร็จนั่นเอง มารู้จักกับหน้าตาและส่วนประกอบของโปรแกรมกันดีกว่าครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆ ต้องรู้จักก็คือเมนูคำสั่งงาน นั่นก็คือเมนูบาร์ ซึ่ง อยู่ส่วนนี้นะครับ ด้านบน มุมบนด้านซ้ายมือนะครับ ตรงส่วนแถบ ทั้งหมดตรงนี้นะครับ เรียกว่าเมนูบาร์ นะครับ เมนูบาร์คือแถบที่เก็บชุดคำสั่ง สำหรับจัดการกับไฟล์งานที่เปิดใช้ในโปรแกรม โดยแบ่งรูปแบบคำสั่ง การทำงานออกเป็นหมวดหมู่ดังนี้ครับ เมนูไฟล์เป็นคำสั่งใช้จัดการไฟล์ในลักษณะต่างๆ เช่นการเปิดไฟล์งาน การเปิดไฟล์ภาพ การ Import งานเข้า และการ Export งานออก เพื่อนำไปใช้งานในลักษณะอื่นๆ เมนู Edit เป็นชุดหมวดหมู่ของการแก้ไขงาน เช่น การตัดงาน การคัดลอกงาน การวางสิ่งที่คัดลอก รวมถึงการปรับค่าเบื้องต้นของโปรแกรม เช่น ระบบการจัดการสี การย้อนคืน ค่าของงานที่ทำงานผิดพลาดไป เมนูถัดไปคือเมนู Object เป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับการทำงาน กับ Object ทั้งหมด เช่น คำสั่งในการจัดกลุ่ม การจัดลำดับ หรือการปรับแต่งเป็นต้นครับ เมนูถัดไป เมนู Type เป็นคำสั่งเกี่ยวกับการทำงานของตัวอักษร เมนูถัดไป เมนู Select เป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับการเลือก Object ใช้เพื่อ งาน รวมทั้งการ เลือก Object ที่มีลักษณะคล้ายกัน ในครั้งเดียว ไม่ต้องมาคลิกเลือก ทีละ Object เมนูถัดไป คือ Effect เป็นการกำหนดเทคนิคพิเศษในการตกแต่งชิ้นงานรวมไปถึงการสร้าง Object แบบ 3 มิติ เมนูถัดไป View เป็นการกำหนด มุมมองการแสดงในรูปแบบต่างๆ เช่น การซูม ดูภาพใกล้ๆ การ เรียกเส้นไกด์ การเรียกเส้นกริด การโชว์พาเลตต่างๆ การเก็บพาเลตต่างๆ เมนูถัดไปคือเมนู Windows ใช้จัดการหน้าต่าง แต่ละหน้าต่างที่ปรากฏบนหน้าจอของโปรแกรมเพื่อช่วยให้เพื่อนๆทำงานง่าย และสะดวกขึ้นครับ เมนูถัดไปเมนู Help รวบรวมวิธีการใช้งาน และคำแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรม Illustrator เพื่อนๆครับ ผมแนะนำเมนูแบบคร่าวๆไปแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่ผมจะแนะนำ ก็คือ Toolbox กันต่อเลยนะครับ แต่ผมจะสาธิต ให้เพื่อนดู ภาพ ระหว่าง 2 แบบที่ผมอธิบายไว้เบื้องต้น ก็คือภาพแบบเวกเตอร์นะครับ ฝั่งนี้เป็นภาพแบบเวกเตอร์ นะครับ เวลาผมซูมนะครับ การซูมของผม ผมกด Ctrl และกด Space Bar นะครับ จะเกิดเป็นรูปแว่นขยายนะครับ ผมเลือกบริเวณที่ผมจะซูม นี่ครับผมซูมเข้าไปใกล้ๆ ผมซูมจนสุดแล้วนะครับ ภาพก็ยังคมชัดนะครับ นี่คือภาพแบบเวกเตอร์ ครับ แล้วผมจะย่อภาพคืนนะครับ โดยการผมกด Ctrl แล้วกดที่ลบนะครับ กดทีละครั้งนะครับ ผมกด Ctrl แช่ไว้และกดลบทีละครั้ง ผมจะทำให้ภาพเลื่อนภาพไปไว้ตรงกลาง โดยการผมจะใช้มือกดปุ่ม Space Bar นะครับ เป็นแคร่ยาวๆที่คีย์บอร์ดนะครับ จะเป็นรูปมือขึ้นมานะครับ ผมก็ drag เมาส์ นะครับ เพื่อเลื่อน ให้ภาพอยู่ตรงกลางหน้าจอ จากนั้นผมจะแสดงภาพที่2นะครับ เรียกว่าภาพ bitmap นะครับ เป็นภาพเดียวกันแต่เป็นคนละนามสกุลนะครับ ภาพแรกคือเวกเตอร์ ภาพที่2คือ bitmap ผมจะขยายจุดบริเวณใกล้เคียงกันครับ ผมขยายปุ๊บจะเพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะเป็นจุดสีนะครับดังที่ผมอธิบายครั้งแรก ภาพจะหยาบ แตกหยาบนะครับผม จะไม่เหมาะกับ ความคมชัดนะครับ แต่จะ ดูเป็นรูป photo สมจริงกว่านะครับ มาต่อกันที่ Toolbox เลยนะครับ ส่วนนี้คือ Toolbox นะครับ เป็นกล่องเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างงาน ในการปรับแต่งการแก้ไขภาพ ซึ่งมีไอคอนให้สามารถเรียกใช้ได้อย่างรวดเร็ว โดยจะแบ่งกลุ่มเครื่องมือในการจัดภาพต่างๆใน ดังต่อไปนี้นะครับ 1. เครื่องมือกลุ่ม Selection Tool ใช้สำหรับทำงานกับวัตถุต่างๆ รวมทั้งใช้เลือกเส้น แพทหรือจุด Anchor เพื่อปรับแต่งรูปทรงได้ด้วยนะครับ ลูกศรสีดำที่เพื่อนๆเห็นนี่คือ Selection Tool ใช้คลิกเพื่อเลือกวัตถุ ผมคลิกลูกศร Selection Tool นะครับ แล้วผมมาคลิกนี่ครับ เพื่อเลือกวัตถุ อย่างนี้ครับ คลิกจะเห็นว่าวัตถุเกิดการ selection ใช้เลือกวัตถุเพื่อที่เราจะออกคำสั่งต่างๆนะครับ ปรับแต่งเพื่อออกคำสั่งต่างๆกับภาพนี้นะครับ เครื่องมือชิ้นต่อไปคือ Direct Selection Tool จะเห็นว่ามีเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ หลังจากผมเอาเมาส์ไปชี้ไว้ก็คลิกลงไปนะครับ จะเห็นว่ามีเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะแยกออกมาเลื่อนมาจุดนี้นะครับ เพื่อนจะสามารถแยกเครื่องมือออกมาได้จากในกล่อง จะเห็นว่า Direct Selection Tool ใช้ปรับแต่งรูปทรงเส้นแพทหรือจุด Anchor ตัวนี้ อย่างเช่นสามารถที่จะโยกย้าย ได้นะครับจะย้อนกลับภาพให้กลับไปเหมือนเดิมโดยการ Ctrl Z นะครับ เครื่องมือชิ้นต่อไปนะครับ เรียก ว่า Group Selection Tool เลือกวัตถุ ชิ้นที่ ถูกสร้างขึ้นมาและกรุ๊ปเอาไว้นะครับนี่ครับ Select ปิดไปนะครับ เครื่องมือชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปคือ Magic Wand Tool นะครับ ตัวนี้มีความสามารถพิเศษคือใช้คลิกเลือกวัตถุที่มีลักษณะสีหรือเส้นคล้ายกันได้ เห็นไหมครับ วัตถุชิ้นที่เป็นสีเหลืองทั้งหมดก็จะถูก select ผมจะคลิกวัตถุที่เป็นสีครีมนะครับ วัตถุที่เป็นสีขาวก็จะถูก select นะครับ สีแดงเห็นไหมครับฝั่งโน้น สีน้ำเงิน ก็จะ select ด้วยกันทั้งหมดนะครับ เรา ใช้ Magic Wand Tool เพื่อเรียก selection สีทั้งหมด เครื่องมือชิ้นถัดไปนะครับก็คือ Lasso Tool Lasso Tool ใช้ทำอะไร Lasso Tool ใช้ drag เมาส์นะครับ คลิกเมาส์แล้วก็ลากเลือกเฉพาะจุดนะครับที่เราจะแก้ไข นะครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติตรงนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆก่อนนะครับ Control Space Bar Tool เหมือนเดิมนะครับผมสมมุติว่าตัวนี้อย่างนี้นะครับ ผมจะแก้ไขโดยการ เลื่อนมันกลับไปนะครับ ผมก็จะทำให้มันเกิดจุด แล้วก็ย้ายมันกลับลงไปนะครับ โดยที่จุดอื่น ยังอยู่สภาพเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหว หมายถึงการเลือก select เฉพาะจุด เพื่อปรับแต่งแก้ไขตัวนี้นะครับ Lasso Tool เครื่องมือ select ชิ้นถัดไปนะครับ ที่อยู่ในกลุ่ม select ถัดไปก็คือ นี่ครับ Artboard Tool เพื่อนๆคลิกลงไปก็จะเห็นเกิดการ select พื้นที่สีขาว คือ Artboard ก็คือพื้นที่กระดาษที่เราทำงานนะครับ จะเห็นว่ามี Artboard อยู่2 Artboard นะครับ Artboard 1 Artboard 2 นะครับ แล้วจะมี Control Panel นะครับ ตรงนี้ ที่เป็นการตั้งค่านะครับ เพื่อนสามารถตั้งค่าเป็น A3 A4 หรือ แนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ หรือ สร้าง Artboard ใหม่เพิ่มนะครับ หรือ delete Artboard ทิ้งไปนะครับเป็นถังขยะได้ อันนี้ผมอธิบายคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปขยายเวลาเราสอนถึงการทำงานจริงๆ ตอนนี้อยู่ในช่วงขั้นที่ชี้แนะให้รู้จักเครื่องมือแต่ละชิ้นก่อนนะครับ ผมยกเลิกโดยการกดปุ่มมุมบนด้านซ้ายของคีย์บอร์ดนะครับ ปุ่ม ESC ครับ ปุ่มสูงสุด กลุ่มเครื่องมือกลุ่มต่อไปนะครับ คือเครื่องมือกลุ่ม Drawing มีใช้สำหรับสร้างเส้นแพทให้เป็นรูปทรงที่สวยงาม มีทั้งเครื่องมือที่ใช้สร้างรูปทรงพื้นฐาน และเครื่องมือที่สามารถวาดรูปทรงได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ยังมีเครื่องมือสำหรับปรับแต่งและแก้ไขด้วยนะครับ อันแรกคือ Pen Tool ก็คือตัวนี้ครับ Pen Tool คลิก Pen Tool Pen Tool ใช้สำหรับสร้างเส้น แพทให้เป็นรูปทรงนะครับ ทั้งแบบเส้นเปิดและแบบเส้นปิดนะครับ เส้นเปิดเส้นปิดยังไง ผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ การคลิกอย่างนี้นะครับ เรียกว่า เส้นปิดนะครับ ถ้าเส้นเปิดก็หมายถึงการ ที่เราเขียนค้างไว้อย่างนี้นะครับ นี่คือเส้นเปิดนะครับ มันไม่ปิดมาแบบนี้ อย่างนี้ปิดนะครับ ส่วนอย่างนี้เปิด นะครับ เรียกว่าเส้นเปิด คือหัวไม่ไปบรรจบกับ ท้ายกับหัวไม่บรรจบกันนะครับ เรียกว่าเส้นเปิด นะครับ ถ้า อย่างเงี้ยเรียกว่าเส้นปิด นะครับ อันนี้คือบทบาทของ Pen Tool ใน Pen Tool ยังมีเครื่องมือที่ซ้อนอยู่อีก 2-3 ชิ้นนะครับ มาที่ลูกศรนี้เพื่อแยกออกมา ชิ้นที่2นะครับ Add Anchor Point Tool ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ ตัวนี้คือทำหน้าที่เพื่อที่จะแก้ไขนะครับ คือเพิ่มจุดเนี่ยครับ เข้าไปในชิ้นวัตถุเพื่อที่จะแก้ไขรูปทรง เปลี่ยนแปลงรูปทรง เมื่อเราเลื่อนเมาส์มา คลิกที่เส้น มันก็จะ เพิ่มจุดให้เรานะครับ หน้าที่ของมันคือเพิ่มจุด Add Anchor Point ส่วนชิ้นถัดมาคือ Delete Anchor Point นะครับ Tool ก็หมายถึงเครื่องมือลบจุดนั่นเองนะครับ พอคลิกปุ๊บ เราคลิกที่เส้นธรรมดาจะไม่เกิดผลอะไร แต่ถ้าเราคลิกที่จุด เมื่อไหร่นะครับ ก็จุดก็จะหายไปนะครับ นี่ครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ Convert Angle Point Tool ก็คือตัวดัดมุมนะครับ หรือดัดขานั่นเองดูนะครับ ตัวนี้จะสามารถดึงแขน ของวัตถุได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สามารถ เราเลื่อนไปคลิกปุ๊บ มันจะ หักมุมให้เกิดเหลี่ยมได้ หรือ ยืด ให้พลิ้ว ยืดแขนได้นะครับ ให้พลิ้วได้ เพื่อนๆสามารถ กรอกลับไปดูได้นะครับ ถ้าลืม ชิ้นถัดไปนะครับ มาดูชิ้นนี้กัน ผมคลิกเมาส์ลงไปนะครับ ก็จะเกิดตัวเลือกอีก ผมก็จะกดแยกออกมาอีกเหมือนกันครับ เครื่องมือชิ้นแรกในกล่องนี้นะครับ ก็คือ Rectangle Tool นะครับ ความสามารถก็คือ สร้างเส้นรูปทรงสี่เหลี่ยม นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า กับสี่เหลี่ยมจัตุรัส ในแนวตั้ง หรือแนวนอน ก็ได้นะครับ เครื่องมือชิ้นถัดไปนะครับ Rounded Rectangle Tool คือเครื่องมือสร้างสี่เหลี่ยมที่มี มุมโค้งมนนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้ดีๆนะครับ ผมลาก เส้น เล็กเมาส์ลงมาแล้ว ผม กดเมาส์ค้างไว้ แล้วผมกด ปุ่มลูกศรครับ ขึ้นข้างบน นี่นะครับ จะค่อยๆโค้ง กดลูกศร ลงด้านล่าง ลูกศรที่เป็นมุมด้านล่าง กด ก็จะเป็นเหลี่ยมนะครับ กดลูกศร มุมข้างบน ก็จะค่อยๆโค้งครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ส่วน ลูกศรอีกสองข้างที่ผมชี้ไปทางด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผมจะกดด้านซ้ายก่อน ก็จะเกิดเป็นเหลี่ยมนะครับ พอผมมากดด้านขวา ก็จะเป็นโค้งมนนะครับ แต่ส่วนเมาส์อย่าปล่อยนะครับ คลิกค้างไว้ นี่ผมกดด้านซ้ายให้ดูนะครับ ผมกดด้านขวานะครับ แล้วผมกลับมากดด้านซ้าย นะครับ และผมกดขึ้นบนนะครับ ลูกศรที่ชี้ขึ้นบน ก็จะค่อยๆโค้งนะครับ ค่อยๆโค้งจนสุด อันนี้สุดแล้วนะครับ แล้วผมกดลูกศรด้านล่างนะครับ นี่ครับ ผมกดลูกศรบนนิดนึง แล้วก็ปล่อย เมื่อต้องการที่ขนาดเราก็ปล่อยเมาส์นะครับ เครื่องมือชิ้นต่อไปนะครับ Ellipse Tool คือเครื่องมือสร้างวงกลมนะครับ เราก็มาคลิกเมาส์แล้วก็แดกเมาส์ลงมานะครับ กดชิปเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ ลักษณะที่เป็นวงกลมขึ้นมานะครับ อันนี้ วงรี แนวตั้งนะครับ อันนี้ลากอิสระนะครับ วงรีแนวนอน นะครับ ได้ ชิ้นต่อไปนะครับ Polygon Tool คือเครื่องมือสร้าง รูปทรงที่เป็นเหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นรูปทรงหกเหลี่ยม นะครับ เครื่องมือชิ้นต่อไปคือ Star Tool นะครับ เครื่องมือนี้สามารถสร้างดาวได้นะครับ ผมกดชิปเอาไว้นะครับ ก็จะเกิดดาว ที่ตรงนะครับ ไม่เอียง แต่ถ้าเกิดผม ลากเมาส์อิสระ แล้วหมุนนะครับ ดาวก็จะเอียง ตามที่เราต้องการนะครับ เอียงดาวไปไหนก็ได้ นะครับ ส่วนถ้าเราต้องการทั้งตรงด้วย แล้วก็ทั้ง เป็นดาวอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็กดชิปไว้นะครับ แล้วก็กด Alternate นะครับ พร้อมกันนะครับ ก็จะเกิดดาวรูปทรง อีกแบบหนึ่งนะครับ ทรงเหลี่ยมอย่างนี้ แล้วถ้าเราอยากได้ดาวแบบนี้เป็นอิสระ เราก็กดแต่ Alternate นะครับ แล้วก็หมุนไป เลือกได้ นี่นะครับ เป็นการสร้างรูปดาว ส่วน ตัวนี้คือ Flash Tool นะครับใช้สำหรับสร้างแสง เราไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้ก่อนนะครับ ผมยังไม่สอน เพราะว่า ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องใช้เวลามันจำกัด นะครับ ผมปิดเครื่องมือชุดนี้ไปก่อนนะครับ กลุ่มเครื่องมือกลุ่มต่อไปคือกลุ่มไทนะครับ เป็น ใช้สำหรับ สร้างข้อความทั้งข้อความศิลป์แบบสั้นๆ หรือข้อความแบบย่อหน้ายาวๆ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างข้อความในรูปทรงต่างๆ และยังสามารถสร้างข้อความให้ลื่นไหลไปตามเส้นแพท ได้ด้วยนะครับ อยู่ในนี้ทั้งหมด นี่นะครับ นี่ครับ พวกนี้ผมจะมาสอนแยกย่อยอีกทีหนึ่งครับ แต่ให้เพื่อนรู้ก่อนว่าเครื่องมือ ทุกชิ้นเหล่านี้ถูกรวมไว้ตรงนี้นะครับ เครื่องมือกลุ่มที่ 4 คือเครื่องมือ Painting นะครับ ใช้เน้นการสร้างสโตรกหรือเส้นขอบ แบบสวยๆ ให้ภาพรวมถึงการลงสี ให้วัตถุ ที่ซับซ้อนขึ้นกว่าเดิม นะครับ ก็มี Paintbrush Tool นะครับ ตัวนี้นะครับ Paintbrush Tool ใช้สร้างสโตรกหรือเส้นขอบให้มีลวดลายสวยงาม แล้ว Gradient Tool ก็คือตัวนี้นะครับ ใช้ลงสีไล่โทนให้เกิดแสงเงาที่สมจริงนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับคือ Eyedropper Tool นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ เป็นตัวดูดสี เลือก select วัตถุขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เลือก สีแดงเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลือง ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเลย ตรงนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีเหลือง นะครับนี่คือหน้าที่ของ เจ้าตัวดูดสีนะครับ ครับ Eyedropper Tool นะครับ ใช้ดูดสีจากภาพเพื่อให้ค่าสี ที่ไม่ผิดเพี้ยนและช่วยให้การทำงาน รวดเร็วขึ้นเครื่องมือกลุ่มที่5นะครับ ก็คือกลุ่ม Reshape ใช้สำหรับปรับแต่งรูปทรงให้สวยงาม และแปลกตายิ่งขึ้นซึ่งสามารถทำได้ทั้งการย่อ ขยายขนาดหรือบิดภาพให้หมุนพลิ้วไหว นะครับ โดยตัว นี้นะครับ คือ Roll Tool นะครับ เจอตัวแยกย่อยออกมาอีกหนึ่งตัวก็ แยกออกมาครับ Roll Tool ทำหน้าที่นะครับ Roll Tool จะทำหน้าที่ หมุน วัตถุนะครับเลือก หมุน คลิกที่ตัวไหนก็จะหมุนได้นะครับ นี่ครับ Roll Tool สามารถหมุนได้ทั้ง ตามเข็มนาฬิกานะครับหรือทวนเข็มนาฬิกา นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ Reflect Tool นะครับ ตัวนี้เรียกว่า Reflect Tool สามารถ กลับด้านวัตถุ นะครับ กลับด้านวัตถุไปมานะครับ ผมปิดไปก่อนนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับคือ Scale Tool นะครับ ใน Scale Tool นี่ ก็จะมี เยอะๆออกไปอีก Scale Tool ทำหน้าที่เราต้องใช้โดยการ Enter นะครับแล้วก็ พิมพ์เปอร์เซ็นต์ ลงไปตรงนี้นะครับ 120% ภาพก็จะขยายขึ้นมา 120% นะครับ Enter ครับ กด 90% ภาพก็จะเล็กลงไปนะครับตามเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนไม่เพี้ยนนะครับอันนี้ Shear Tool นะครับใช้สำหรับเอียงวัตถุ ดูนะครับเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ เมื่อเราใช้ Shear Tool สำหรับเครื่องมือเบื้องต้น ที่เราใช้ในโปรแกรม Illustrator ที่ใช้ทำลายสกรีนเสื้อนะครับ ก็มี ประมาณเพียงแค่นี้นะครับ คร่าวๆ แล้ว ในบทต่อไปนี่ผมจะ มาสอนลงลึกไปอีกนะครับ ตอนนี้สำหรับบทนี้ก็ต้องขอ จบการบรรยายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามบทเรียนต่อนะครับผมจะอัพบทเรียนมาเรื่อยๆแล้วก็เจาะลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับบทเรียนนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ